สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งสะใภ้โรมาเนียอีกเนาะมื้อนี้เฮาสิมาลกผักกาดอ่อนไปกินกันเนาะทุกคนเนาะที่ว่าเฮาหว่านไว้เนาะแล้วหลังจากนั้นเฮาก็จะมาเด็ดยอดเด็ดแขนงของมักเล่นนะนะทุกคน และหลีใบออกเนาะเพื่อว่าบ่ให้ธาตุอาหารมันอ่าไปหล่อเลี้ยงแขนงต่างๆเนาะเพื่อว่าให้มักเล่นมันมีการเจริญเติบโตเนาะเพราะว่ามันเริ่มออกดอกแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาก็เริ่มมาตัดแขนงแล้วก็ตัดใบทิ่ม เพราะว่าแขนงมันก็จะแตกหลายแขนงแล้วก็จะใบก็จะหลายเนาะเราก็จะตัดออกตัวใดที่ว่าเราบ่ต้องการเนาะทุกคนเนาะถามว่าเสียดายบ่เสียดายนั่นแหละแบบบ่อยากตัดเลยแต่ก็แบบต้องตัดเนาะทุกคนเนาะบ่ต้องเสียดายเนาะเพราะว่าจะเฮ็ดให้มักเล่นของเรามันติดลูกได้ดีแล้วก็การเจริญเติบโตมันก็จะดีเนาะทุกคนเนาะงามทุกคนอันนี้ได้สามอาทิตย์แล้วสามอาทิตย์ปลายน้อยหนึ่งประมาณประมาณยี่สิบสี่มื้อเนาะทุกคนเนาะนี่ต้องเด็ดออก หลังจากนั้นเราก็จะมาลกอ่าเบี้ยผักกาดซอมเนาะอันนี้เป็นผักกาดซอมเนาะทุกคนเนาะอันนี้ได้ยี่สิบสองมื้อแล้วนะก็เพิ่นก็ใหญ่มีการเจริญเติบโตสามารถเอาไปบ่งได้แล้วเนาะทุกคนเนาะหรือว่าเอาไปกินได้แล้วเพราะว่าเพิ่นถี่เกินไปเนาะถ้าจะขุดหน้านี้อีกหน้าหนึ่งมาบ่งหั้นนะมันก็แบบบ่ไหวแล้วนะทุกคนส่ำนี้ก็พอแล้วแล้วเราจะลกไปกินแล้วเราก็จะจงบางเบี้ยไว้ให้มันเป็นห่างๆเนาะแล้วจะให้มันออกดอกเนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นเราก็จะเก็บไปกินเพราะว่าสิแบ่งไปให้อ่าคนอยู่ห้องการไปปลูกนำเพราะว่ามันหลายเกินเนาะทุกคนเนาะตัวนี้นี่เราจะแบ่งไปบ่งเราก็จะบ่เอาอ่าสั่นดินออกเนาะเราก็จะมาห่อใส่ใบตองแล้วก็เพื่อว่าบ่ให้มันการเสาหรือว่าแห้วหั้นนะอันนี้เราก็จะเก็บดินไว้นำเนาะเพราะว่าเราสิเอาเมือบ้านและเอาเมือบ่งนำเนาะทุกคนเนาะนี่เราจะเอาแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ตองห่อเนาะเพื่อว่าบ่ให้มันเหี่ยวทุกคน อันนี้ได้ไปแล้วสำหรับที่จะเอาไปปลูกเนาะตัวที่สองบัดนี้เราจะเก็บไปกินเนาะทุกคนเนาะเราจะลกไปกินผักกาดนะจะใหญ่ไวทุกคน แบบต้นอ่อนก็กินแซ่บคือกันเนาะทุกคนเนาะอ่าถ้ามันถี่เกินไปเราก็ลกแล้วก็เอาไปแกงได้เลยตัวต้นอ่อนมันสามารถกินได้เนาะพอได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็กินได้แล้วผักกาดอ่อนเนาะตัวอ่อนมันจะแซ่บเนาะทุกคนเนาะบ่ต้องปาให้มันแก่เกินไปเนาะถ้าแก่เกินไปมันก็จะเป็นดอกต้องท่าให้มันออกดอกเนาะอันนี้เราก็จะสั่นดินออกอันนี้เราจะเอาไปกินเนาะเราจะบ่บ่คือตัวลกไปบ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอันพื้นที่หลายหลายเนาะที่จนแบบหนาแต่ว่าอยู่แถวนี้ปกติแล้วคิดว่าน่าจะปลูกอิหยังบ่ได้เพราะว่าเพิ่นห่มเนาะแต่ก็ลองมาปลูกเบิ่งเนาะสำหรับมักเล่นนี่มันงามหลายมักเล่นน่าจะบ่มักแสงแดดแรงเกินไปหั้นนะก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้มักเล่นงามหลาย ผักกาดก็จะก็จะงามก็จะก็จะบ่เหี่ยวเนาะทำอิฐตอนแรกคิดว่าจะเหี่ยวเนาะบ่บ่เหี่ยวทุกคน เพราะว่าแดดจะเป็นแบบประเภทแบบอืม ฮ่มน่าจะเจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละอยู่อยู่บ่อนนี้นะแดดมีแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ กะ เพราะว่าบ่อยากเฮ็ดบ่อยากเฮ็ดสวนอีกข้างหนึ่งเพราะว่าข้างหนึ่งหั้นอันนี้ได้มาแล้วเนาะทุกคนเนาะข้างหนึ่งเราสิถมดินแล้วเราสิเกตเนาะก็เลยว่ามาเฮ็ดอยู่ข้างนี้นี่งามบ่ทุกคน อันนี้สำหรับเอาไปกินเนาะเอาไปแกง หลังจากนั้นเราก็จะเห็นบักหุ่งหน่วยหนึ่งเนาะเพิ่นกำลังเหลืองแต่ว่า เริ่มสุกแล้วบักหุ่งต้นนี้หั้นนะแบบว่ามันเหลืองหน่อยหนึ่งทางในมันก็จะแดงแล้วเนาะแต่ต้นนี้ยังอีกหน่วยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเราก็มาเอาอันนี้มันเหลืองแล้วเนาะก็ได้บักหุ่งสองหน่วยไปกินเนาะมื้อนี้ส่วนสำหรับมื้อนี้ก็มีเท่านี้เนาะทุกคนเนาะบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้